เป็นการดีดย้ายกุฏินะครับผม ตรงนี้เป็นหน้ามุกนะครับ เอาส่วนของหน้ามุกมาก่อนนะครับ ดีดย้ายประมาณ3 กิโลนะครับ ดีดย้ายในหมู่บ้านนะครับ
ไอ้เจ๊งเจ้าเมียไหมเนี่ย มันเหยียบบัดเจ๊งก่อนซะ
ตัวนี้เป็นส่วนของมุกหน้านะครับผม เอาของส่วนมุกหน้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวกุฏิค่อยย้ายทีหลังนะครับผม
เจอทั้งไหนบัดเนี่ย
ก็ติดตามชมไปเลยครับผม
เจ๊บ่ ลากออกมา
ระวัง
น้องมัน เอาเจ๊งไว้ใส่
สนใจติดต่องานได้นะครับผม 0930631167 นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนนะครับ ดีดย้ายได้หมดนะครับผม
เลี้ยวขวาเลี้ยวตัวหนึ่งนะครับ อาจารย์ทั้งสีครับ
สายไฟต่ำมากครับผม เลยต้อง ค่อยๆไปนะครับ ใช้เป็นเทรลเลอร์ เล็กนะครับผม เป็นเทรลเลอร์ แมคโครเล็กนะครับ รถไถดึงก็รถไถเล็กครับ ทีมงานนะครับผม ช่วยกันทุกคนครับ ไปเลยไปเลยไปเลย
อ่านว่าไงครับ
หน้างานที่อุดรนะครับผม ที่จังหวัดอุดรนะครับผม
สาวดูไปเป็นเทพเลยเทพิจารเนาะ พี่น้องครับผมแย่งกันนะครับผมครับ เยี่ยมน้ำแล้ว เราไม่ได้ไปหยุดครับ
ดึงรถไถเล็กนะครับ
ไปเรียกทั้งหมดนะครับ
เป็นเทรลเลอร์3เพลานะครับผม
ไปทางหน้าทางหน้าทางหน้า
ยางมีลมครับ
ทางหน้าทางหน้า